สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าวบุญ News ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BOON NEWS นะครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า เราลองนึกภาพดูว่าเราทำบุญแล้วบุญส่งผลให้เราไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์มันจะบันเทิงขนาดไหนจะน่าปีติและภาคภูมิใจขนาดไหน มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วจำลองสวรรค์มาอยู่บนเมืองมนุษย์แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่มีอยู่ใช้ทรัพย์สมบัติพวกพ้องบริวารต่างๆสร้างบารมีกันต่อไป เป็นสิ่งที่น่าปลื้มปีติใจขนาดไหนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญแรกนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับเป็นประธานในพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศพระครูสัญญาบัตรสายต่างประเทศวัดพระธรรมกายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า รูปครับ เมื่อวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย
ไป
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง
ขออัญเชิญ
จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ
ผู้อัญเชิญสัญญาบัตร
ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ผู้อัญเชิญสัญญาบัตร นายปราณสุวี
พระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตร
อาวอารามรัตน์ ผู้อำนวยการสำ
ถวายแด่พระสงฆ์
ผู้อัญเชิญสัญญาบัตร
ซึ่งปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศของวัดพระธรรมกาย
ผู้อัญเชิญสัญญาบัตร
ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาจำนวน
ผู้อัญเชิญพัดยศ นายอภิชาญ
สิบเก้า รูป
พระครูสิริปัญญานิเทศ
โดยพระเทพวัชรธีรคุณเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวง
ยิ้มธนา
แปด
เลขานุการประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ
เทศมนตรีตำบล ตำบลหนอง
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
สิบ
พระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์
พระครูปิย ญาณวิเทศ
และได้รับเกียรติจากนายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ปลัดอำเภอ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และคณะกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ในการนี้นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานฝ่ายฆราวาสได้อ่านพระบรมราชโองการ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตร ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ได้เจริญชัยมงคลคาถา โดยมีพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ในโอกาสนี้ประธานฝ่ายฆราวาสได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ภายในงานท่านผู้มีเกียรติได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ในโอกาสนี้พระเทพวชรธีรคุณท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความยินดีกับพระธรรมทูต พระเถรานุเถระที่ได้รับพระราชทานตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์ในโอกาสนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่แสดงถึงความสำเร็จและปลื้มปีติยินดีที่วัดพระธรรมกายและเหล่าสาธุชนได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพระเถรานุเถระสังกัดวัดพระธรรมกาย และได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศต่างๆ ซึ่งความสำเร็จในวันนี้ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเห็นถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติศาสนกิจของพระเถระและพระธรรมทูตในต่างประเทศต่างๆ จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสมณศักดิ์ทั้งเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์จำนวนมากถึง สิบเก้า รูป ถือเป็นความปลื้มปีติยินดีแก่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายและสาธุชนทุกท่าน ซึ่งการที่ทุกท่านมาในวันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง คือการปฏิบัติธรรมพรหมวิหารธรรม ซึ่งเป็นธรรมะของผู้หลักผู้ใหญ่ การแสดงมุทิตาจิตนั้นนอกจากจะเป็นการเจริญองค์แห่งธรรมให้งอกงามแล้ว ยังเป็นการแสดงคุณธรรมภายในของผู้มาแสดงมุทิตาจิต ซึ่งต้องเป็นผู้ปราศจากความอิจฉาริษยาเป็นพื้นฐาน จึงจะแสดงออกถึงมุทิตาจิตได้ ขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อพระครูสัญญาบัตรทุกรูปที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ และถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่อาราม เพราะผู้ที่ได้รับการตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรนั้นต้องทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาเป็นที่ประจักษ์ อีกทั้งการมีพระครูสัญญาบัตรพร้อมกัน สิบเก้า รูปนี้มิใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความทุ่มเท เสียสละในการทำหน้าที่พระธรรมทูตมาอย่างยาวนานครับ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับได้จัดพิธีตัดปลายผมและปลงผมหน้าธรรมทายาทในโครงการบวชพระนานาชาติ เอ อี ซี และผู้นำพุทธโลก ดับเบิลยู เอ บี รุ่นที่ เก้า ครับ ณ มหารัตนวิหารโคตรสอง วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีตัดปลอยผมและปลงผมหน้าธรรมทายาทในโครงการบวชพระนานาชาติ เอ อี ซี และผู้นำพุทธโลก ดับเบิลยู เอ บี รุ่นที่ เก้า โดยมีคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวชผู้ปกครอง คณะญาติและสาธุชน ได้มาร่วมพิธีตัดปล่อยผมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปีติให้แก่ผู้ตัดปล่อยผม และนาคธรรมทายาทผู้เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมาก สำหรับพิธีตัดปล่อยผมของเหล่านาคธรรมทายาทถือเป็นประเพณีที่สำคัญยิ่ง เพราะการตัดปล่อยผมถือเป็นประเพณีไทยที่ทำสืบต่อกันมาช้านาน เป็นการทำตามแบบอย่างแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงตัดมวยผมเพื่อตัดความกังวลในเบื้องต้นของการครองเพศบรรพชิต เพื่อจะแสวงหาหนทางดับทุกข์คือพระนิพพาน ดังเช่นกับเหล่านาคธรรมทายาทในวันนี้ ภายหลังจากคณะเจ้าภาพผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนได้ตัดปล่อยผมเสร็จแล้ว คณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อทำพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งการบวชในครั้งนี้นับว่ามีอานิสงส์มาก เพราะนาคธรรมทายาททุกท่านต่างตั้งใจมาร่วมบรรพชาและอุปสมบทกันในโอกาสพิเศษเช่นนี้ และบุญนี้ยังส่งผลไปถึงผู้ปกครองและสาธุชนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาท หลายๆท่านก็เป็นญาติพี่น้องของนาคธรรมทายาท บางท่านก็เป็นกัลยาณมิตร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้แนะประโยชน์ โดยการแนะนำมาบวชในบวรพระพุทธศาสนา นับได้ว่าได้บุญมาก เพราะการบวชนั้นถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยครับ ผู้แทนวัดพระธรรมกายนะครับ จังหวัดปทุมธานีได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงในเขตพื้นที่ตำบลคลองสาม เพื่อเป็นกำลังใจและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นครับ ทีมงานวัดพระธรรมกายภาคนครหลวง สิบห้า และกองชุมชนสัมพันธ์ร่วมกับนิติบุคคล และทีมงานอาสาสมัครแต่ละหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงวัยในชุมชน นำโดยพระอาจารย์สาธิน ลัทธสัทโธ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและของใช้ที่จำเป็นเพื่อไปมอบให้กับผู้ป่วยและผู้สูงวัยที่หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง หมู่บ้านพฤกษา สิบสาม หมู่บ้านพฤกษาบี และพฤกษาดี ตำบลคลองสาม ทางนี้เพื่อเป็นกำลังใจและดูแลซึ่งกันและกัน โดยหน่วยงานทั้งหมดที่ลงพื้นที่ในวันนี้ได้ประชุมหารือร่วมกันว่าจะลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเยี่ยมเยียนบ้านผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งยังได้หาแนวทางให้ทุกครัวเรือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันไป เป็นการสานสัมพันธ์นะครับตามหลักบวรทั้งบ้านวัดและโรงเรียนนั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับชมรมพุทธศาสนาสากลครับได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราจัดค่ายคุณธรรมฟื้นฟูศีลธรรมโลกวีสตาร์หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดท่าเกวียน ใสอุทิศจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ชมรมพุทธศาสนาสากลนะครับโดยทีมผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคตะวันออกร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราจัดค่ายคุณธรรมฟื้นฟูศีลธรรมโลกวีสตาร์หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน เก้าร้อยแปดสิบเก้า คน ณ โรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมเกมสร้างสรรค์นะครับที่สร้างความสนุกสนานคุ้นเคยและฝึกโค้ดความดีสากล ซึ่งเด็กนักเรียนนะครับก็สามารถปรบโค้ดความดีสากลได้เสียงดังฟังชัดแล้วก็ทำอย่างพร้อมเพรียงกันทีเดียวครับ จากนั้นนะครับน้องๆนักเรียนได้เรียนรู้เข้าถามวัฒนธรรมชาวพุทธครับทั้งการลุกนั่งกราบไหว้แล้วก็ได้รับฟังธรรมะ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัยวัฒนธรรมโมส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราได้เทศสอนเรื่องความกตัญญูกตเวทิตาซึ่งทำให้นักเรียนตระหนักถึงพระคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณและผู้เสียสละ เกิดแรงบันดาลใจในการทำความดีมีการแสดงออกที่เหมาะสมเช่นการคิดดีพูดดีและทำดีมีความเคารพผู้อื่นเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนๆและน้องๆในโรงเรียนครับ จากนั้นทุกคนนะครับได้ร่วมกันนั่งสมาธิบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสงบเรียบร้อยนักเรียนมีความน่ารักสนุกสนานแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับในการร่วมกิจกรรมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยกันปลูกฝังศีลธรรมให้แก่นักเรียนทั้งด้านความคิดและพัฒนาสติปัญญารวมไปถึงทางด้านจิตใจด้วยนั่นเองครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศหรือว่าวัดไทยในต่างแดนนะครับในช่วง BOON News ครับ BOON News วันนี้นำพาคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมของทางแอฟริกาใต้กันครับนั่นคือวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กพระธรรมทายาทนะครับจำนวนกว่า สี่สิบ รูปทีเดียวครับได้ร่วมกิจกรรมในการเดินธรรมยาตราณประเทศแอฟริกาใต้ครับ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนับเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความปลื้มปิติใจและก็เป็นความทรงจำที่งดงามเปลี่ยนไปด้วยความหมายของพระธรรมทายาท วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กครับได้มีธรรมทายาทจำนวนกว่า สี่สิบ รูปร่วมกิจกรรมธรรมยาตราซึ่งเป็นการฝึกสมาธิในอิริยาบถเดินนอกสถานที่ เป็นการฝึกฝนจิตใจให้หยุดนิ่งนะครับให้มีความสงบท่ามกลางโลกภายนอกที่เคลื่อนไหวแต่โลกภายในนั้นหยุดนิ่งนั่นเอง โดยมีธรรมชาตินะครับเป็นห้องเรียนแล้วก็มีธรรมนะครับเป็นครูผู้ชี้ทาง ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็จัดขึ้นณสถานที่สองแห่งได้แก่ทำเนียบรัฐบาลแห่งชาติ และที่สวนธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสรรพสัตว์ในผืนป่าอันกว้างใหญ่ โดยที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งชาตินะครับพระธรรมทายาทได้เดินธรรมยาตราและนั่งสมาธิใต้ร่มไม้ใหญ่ภายใต้เงาสงบร่มรื่นของสวนขนาดใหญ่ ที่เปี่ยมไปด้วยนะครับความสง่างามและพลังแห่งสันติ ด้วยความเคารพต่อสถานที่ซึ่งเป็นส่วนรวมของประวัติศาสตร์และการเปลี่ยนผ่านของประเทศแอฟริกาใต้ การปฏิบัติธรรมท่ามกลางสถานที่แห่งการบริหารและปกครองเช่นนี้ครับยังสะท้อนให้เห็นว่าจิตที่สงบคือรากฐานของการนำพาชีวิตไปสู่สังคมไปสู่ความสงบอย่างแท้จริง นอกจากนี้นะครับพระธรรมทายาทยังได้เดินต่อไปที่ Cradle Moon Lake Side Game Lodge ครับซึ่งได้มีโอกาสฝึกสมาธิในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ภาพที่ตราตรึงใจอย่างยิ่งนะครับขณะที่พระธรรมทายาทกำลังเดินจงกรมอยู่บนเส้นทางธรรมชาติก็มีทั้งฝูงยีราฟนะครับม้าลายฝูงกวางกระทิงป่าฝูงใหญ่ทีเดียวครับออกมาต้อนรับด้วยความสงบนิ่ง เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการเดินแห่งธรรมครั้งนี้ราวกับว่าธรรมชาติและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับต่างรู้แล้วก็เคารพต่อสิ่งที่บริสุทธิ์ครับที่เกิดขึ้นจากดวงใจอันหยุดนิ่งของพระธรรมทายาท ที่กำลังฝึกฝนอบรมตนเองด้วยธรรมะ แสดงให้เห็นถึงความกลมกลืนระหว่างวิถีชีวิตกับธรรมชาติระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่าที่ต่างดำรงอยู่ด้วยความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การปฏิบัติธรรมในวันนั้นนะครับไม่ได้เป็นเพียงการเดินเพื่อฝึกสมาธิเท่านั้นแต่เป็นการเดินเพื่อรู้ตัวเดินเพื่อรู้ธรรมและเดินเพื่อรู้แจ้งในตน ทุกย่างก้าวนะครับคือย่างแก้วก้าวแห่งสติ ทุกลมหายใจได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันและทุกฉากแห่งความประทับใจล้วนสอนให้เห็นว่าธรรมะไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในวัดแต่ธรรมะนั้นสามารถอยู่รอบตัวอยู่ในดวงใจและอยู่ในทุกอิริยาบถของผู้รู้เท่าทันอนุโมทนาบุญกับพระธรรมทายาทที่ประเทศแอฟริกาใต้ด้วยนะครับ วัดพระธรรมกายฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดพิธีทอดพระป่าบำรุงวัดและพิธีถวายกองทุนปัญญาบารมีครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าถวายกองบุญทอดพระป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่าอัลเมโด พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีนะครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีและกัลยาณมิตรวิชาญยินวานิช ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์และกัลยาณมิตรวิชาแซ่เจียและครอบครัวครับ จากนั้นนะครับผู้แทนคณะประธานสาธุชนได้ร่วมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้ฟังปกิณกธรรมจากพระมหามานพทีปวังโส และท่านได้บรรยายธรรมะเรื่องพระคุณของพ่อแม่ โดยสรุปธรรมะนะครับมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ถ้าท่านนะครับก็คือหมายถึงพ่อแม่นั้นยังไม่มีศรัทธาก็พยายามชักชวนท่านให้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ถ้าท่านยังไม่มีศีลหรือว่ารักษาศีลครับก็พยายามชักชวนให้ท่านรักษาศีลให้เป็นปกติ ถ้าท่านยังไม่ทำทานก็พยายามชักชวนให้ท่านยินดีในการบริจาคทานให้อยู่เสมอ และถ้าเกิดท่านนะครับยังไม่นั่งสมาธิก็พยายามเชิญชวนท่านให้นั่งสมาธิภาวนาเป็นประจำ เมื่อฟังธรรมหัวข้อนี้แล้วก็อย่าลืมตอบแทนพระคุณของบิดามารดากันด้วย จากนั้นนะครับได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดา ภาคบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยความอิ่มเอมใจในบุญกันทุกคนครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายบอสตันนะครับสหรัฐอเมริกาครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญยานพาหนะครับ ผู้มีบุญนะครับวัดพระธรรมกายบอสตันได้พร้อมใจกันมาที่วัดเพื่อสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นประจำในวันอาทิตย์นะครับเพื่อเติมบุญให้ชีวิตมีความสุขได้มีการปฏิบัติธรรมร่วมกันครับเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและถวายกองบุญต่างๆดังต่อไปนี้ครับ พิธีถวายกองบุญภัตตาหารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประและกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะนะครับนำโดยกัลยาณมิตร นฤมลรือชามอสซิงเกิลและกัลยาณมิตรเกณฑ์วัจระ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ครับ ในบทถวายพรพระ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันนะครับในการถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นได้เข้าสู่พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับและน้อมถวายภัตตาหารวันข้าวอันประณีตแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ภาคบ่ายประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยครับนำสวดสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ ปฏิบัติธรรมรวมใจ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่พระมหาสรรเสริญสุตตชโยครับจะได้แสดงธรรมเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาส รับฟังธรรมเป็นการสั่งสมบุญจากธรรมะสวนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม จะได้เป็นข้อคิดและก็กำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีครับ แม้ว่าทุกท่านนั้นตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็แน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนาหมั่นสั่งสมบุญกุศลอยู่เป็นประจำนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดพระธรรมกายปาล์มบีชนะครับสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรครับ พิธีกรรมเริ่มด้วยนะครับท่านประธานสงฆ์คือพระกิตติศักดิ์ธรรมสโกครับได้นำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าครับพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเพื่อการศึกษาพระภิกษุและสามเณร โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรณัชชาช้างสีแปลกกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์และกัลยาณมิตรอัครพักษ์ทรานส์ครับ ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับประธานคือกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันกัลยาณมิตรประภาพรคาร์เดลอนกัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีสาธุชนครับร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวสมโภชนียกถา นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความสนุกสนานเบิกบานกันในบุญทุกคนครับ มาต่อกันที่ท็อป สิบ นะครับคุณผู้ชมเช่นเคยสถิติ สิบ อันดับแรกของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมาติดตามรับชมกันว่ามีที่ใดที่ได้ สิบ อันดับแรกกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ในเขตจากทั่วประเทศก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งคือจังหวัดศรีสะเกษครับอันดับที่สองจังหวัดชัยภูมิอันดับที่สามจังหวัดมหาสารคามอันดับที่สี่จังหวัดกำแพงเพชรครับอันดับที่ห้าจังหวัดสกลนครอันดับที่หกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่เจ็ดจังหวัดสุรินทร์ครับอันดับที่แปดจังหวัดแพร่อันดับที่เก้าจังหวัดลำพูนและอันดับที่สิบจังหวัดอำนาจเจริญครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่หนึ่งนะครับนครหลวงสิบ อันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงสิบสามครับอันดับที่สี่นครหลวงห้าอันดับที่ห้านครหลวงหก อันดับที่หกนครหลวงเก้าอันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบหกครับอันดับที่แปดนครหลวงสิบสองอันดับที่เก้านครหลวงสิบเอ็ดและอันดับที่สิบนครหลวงเจ็ดครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมทั่วโลกได้มาพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับโดยเราจะไปสู่เป้าหมายในการพิชิตชัยในครั้งนี้นั่นก็คือตัวเลข เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านจบตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นปฐมนั่นเอง ปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สดแล้วก็ส่งยอดกันได้ครับที่ for brighter world dot com นะครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะครับมาร่วมพิธีถวายพระอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟเนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดครับโดยครั้งนี้เราจะจัดกิจกรรมงานบุญในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกัน พิธีกรรมงานบุญนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหมายเลขสองครับสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านนะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ครับ ข่าวต่อไปเชิญชวนชายไทยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปบวชเข้าพรรษาณวัดท้องถิ่นทั่วประเทศครับเพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ทั้งยังเป็นการฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ข่าวต่อไปนะครับเชิญชวนท่านชายและท่านหญิงครับอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีรับบุญอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนาทุกวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ครับก็สามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หรือทุกวันอาทิตย์นะครับที่เสาคิว ยี่สิบหก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายครับ ข่าวต่อไปนะครับเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยครับกับการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปทำบุญเมืองพัทลุงณถนนอภัยบริรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญ News ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารงานบุญได้นะครับผ่านทางช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BOON News YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News ครับ Zoom ศูนย์ สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ความว่า ตัณหายะชายตีพยัง ภัยย่อมเกิดจากความอยากรณกร เอี่ยมกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ